Installation Art ก็คือศิลปะประเภทหนึ่งเป็นการนำผลงานเนี่ยเข้าไปจัดวางกับพื้นที่นั้นๆ โดยที่ว่าจะอยู่ในบริบทของสถานที่ตรงนั้น หรือว่าจะคิดจากตัวงานชิ้นนั้นก็ได้ เพียงแต่ว่าในความหมายจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปเชื่อมโยงกับสถานที่ต้องไปยึดติดกับสถานที่ตรงนั้น งาน Installation Art เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวงานที่เป็นเรียกว่า Site Specific ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นงานงานศิลปะที่ไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ เตรียมเติมเตือนเนี่ยสามคำนี้มันน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันไอการเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันจะอยู่กันได้ยังไง ก็เลยได้ไอเดียเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาช่วยเป็น Product Design กับ Furniture Design เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้วิธีคิดมันแข็งแรงขึ้น อย่างคำว่าเตือนเนี่ยผมก็เหมือนกับเวลาเรานั่งเตือนตัวเองอะนะเราก็เตือนตัวเองให้มันมีสติ เตรียมเนี่ยมันก็เหมือนกับพอเรามีสติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน การเตรียมก็ออกแบบมาเป็นโต๊ะเพื่อที่ว่าจะมีเพื่อนมีครอบครัวเราอะไรมาอยู่ด้วยกัน สุดท้ายสิ่งที่เราทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ควรจะไปเติมให้สังคมมันดีขึ้นก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็ทำเป็นตู้หนังสือ คือหนังสือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเติมต่อกันได้มันมัน pay it forward ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยสร้างเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้เข้ามา งานประกวดทุกงานมันดีหมดนะครับ โดยเฉพาะ Thailand Green Watch เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับให้เราสร้างงาน Installation Art ที่รักโลกอะนะ ก็ลองมาประกวดกันดูครับ มันเป็นเรื่องที่ดีอะอย่าคิดว่าเราอยู่เฉยๆแล้วก็ถือว่าช่วยแล้วไม่ใช่ ผมว่าถ้าเกิดว่าเรามาช่วยกันแชร์ความคิดนะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอแหละ